สระในนั้น แต่สาวิตรีจะดิ้นไปอีกทีว่าสระมันมีอยู่ตั้งนานแล้วแหมกูนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี แม่น้องชมพู่สวัสดีค่ะกอดๆนะคะไม่รู้จะพูดยังไงดีก็คือพยายามจะบอกว่าเนี่ยต้อง ถ้าจะจับสาวิตรีให้ได้เนี่ยจะต้องมีคลิปแมคโครของฉันนะไม่งั้นสาวิตรีจะดิ้นได้คลิปแมคโครของคุณเนี่ยนะคะ ถ้าเขาสู้ ในทำนองที่ว่าเขาทำประโยชน์ร่วมกันจริงอยู่เขาไม่มีชื่อ แต่มีการคุยกันว่าทำประโยชน์ร่วมกันมาช่วยพี่หน่อยนะพี่ไม่ไหวพี่มีที่เธอมีกำลังเธอมีอุปกรณ์เธอมีเวลา เรามาทำด้วยกันไหมแล้วเราก็แบ่งกันมาพัฒนาพื้นที่ด้วยกันแล้วเราแบ่งกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ทำพัฒนาตรงนั้นมันก็คือการทำร่วมกันนะคะ ไอ้ไหลเนี่ยพยายามจะบอกว่าหลักฐานไอ้ที่บุมน้อยนาทีอะไรส่งไปเนี่ยสู้คลิปแมคโครของมันไม่ได้คลิปเดียวเสียวไปทั้งตำบล ทีนี้ดิฉันอยากจะบอกอย่างนี้นะคะดิฉันพูดเสมอว่าในการกระทำอันนั้นเนี่ย มันต้องมีอะไรผิด ไม่ผิดอย่างหนึ่งก็ต้องผิดอีกอย่างหนึ่งแต่มันผิดอะไรล่ะ หลายคนดิฉันจริงๆพูดถึงฎีกานี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ 1696/2544 เป็นฎีกาที่น่าสนใจมันไม่ได้เป็นฎีกาในคดีรุกป่าโดยตรงนะคะไม่ใช่ว่าป่าไม้ไปจับ คนที่ไปสวมสิทธิ์แล้วปรากฏว่าเขาชนะคดีป่าไม้มันไม่ใช่ตรงนั้นค่ะแต่มีคำพูดประโยคนึงในฎีกาที่ บอกไว้ว่านะคะ ดิฉันอ่านสิ่งสำคัญให้ฟังก่อนแล้วฟังชัดๆนะคะในฎีกาที่ 1696/2544 ได้เขียนส่วนหนึ่งในตอนท้ายได้เขียนไว้ว่าส่วนประกาศสำนักงานป่าไม้ที่ระบุว่าพื้นที่ทำกินสทก ที่ตรงสวนหวายเนี่ยเป็นสทกนะคะพื้นที่ทำกินสทกที่ได้รับอนุญาตคนที่รับอนุญาตให้เข้าไปทำกินในที่สทกนั้นมีประกาศห้าม จ่ายโอนแต่ให้ตกทอด แก่ทายาทนั้น ไม่ใช่ข้อกฎหมายแต่เป็นประกาศของสำนักงานป่าไม้เข้าใจคำนี้ไหมคะคำว่าไม่ใช่ข้อกฎหมายนั่นก็คือการจ่ายโอนไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ทายาท ไม่ผิดกฎหมายเพราะมันไม่ใช่ข้อกฎหมายมันเป็นประกาศของสำนักงานป่าไม้ชัดไหมได้ยินบ่หู ที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยประโยคนี้สำคัญที่สุดและประโยคนี้จะสามารถใช้สู้ในหลายๆที่คดีพวกนี้ถึงไม่ค่อยได้มีเห็นเยอะนักอาจจะ เพราะว่าไม่ผ่านชั้นอัยการผ่านอัยการไปไม่มากเท่าไหร่ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่ามันมีตรงนี้มีฎีกาอันนี้บอกไว้ชัดเจนว่าประกาศของป่าไม้ที่ห้ามซื้อขายห้ามโอนให้แก่คนอื่นที่ไม่ใช่ทายาทมันไม่ใช่กฎหมาย สีหนีปิแล้วมาฟังจ้ะนะคะถ้าใส่กางเกงช้างอยู่หรือใส่กางเกงอูฐอยู่เนี่ยนะคะแล้วเป้าแหกหนีปิแล้วมาฟังนะคะหนีแตกแล้วมาฟังค่ะ ตรงนี้ประโยคนี้ประโยคเดียวเสียวไปทั้งตำบลอีกแล้ว เพราะมันตีความได้เยอะมากมันไม่ใช่กฎหมายมันเป็นประกาศของป่าไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปขอที่ป่าไม้แล้วป่าไม้บอกว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าไม่ทำตามป่าไม้จะตีก้นยังไงก็ได้ป่าไม้อยากตีก้นนี่แน่นี่แน่นี่แน่ป่าไม้ตีก้นได้ค่ะนี่แน่ออกไปง้าปักป้ายได้ค่ะไปชิวๆไปชิวๆเธอทำผิดระเบียบฉันฉันบอกว่าห้ามตรงนั้นนี้เธอมาทำนะไปชิวๆปักป้ายได้ค่ะ แต่ฟ้องร้องได้ไหม ถ้ามันไม่ใช่กฎหมายอัยการมีอำนาจฟ้องไหมจ๊ะเอาง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องไปยก ไม่ต้องไปเอาไอ้ประกาศอะไรเนี่ยเห็นสีพูดดูภาพมือนั่นก็คือเป็นประกาศทั่วๆไปของสิทธิทำกินการบุกรุกป่าอะไรยังไงได้ฉันไปหาเจอแล้ว <laughs> มีคลิปเด็ดๆแล้วจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อคนนั้นใช่ค่ะใช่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 ตรงนี้ตลกมาก ส่วนรายละเอียดที่ฉันอ่านไม่ไหวจริงๆจดเอาไว้ค่ะ นี่ดูลายมืออียานใครอ่านออกบ้าง <laughs> ตัวเองจดเอาไว้คือดิฉันไม่มีอุปกรณ์ทันสมัยที่จะไปถ่ายมาแล้วก็มานั่งอ่านอีกเครื่องหนึ่งอันนี้ไม่มีนะคะแต่บอกเลยว่าเขามีการบรรยายว่าที่ดินป่าสงวนแห่งชาติเป็นบทบัญญัติเขาบอกว่า <coughs> พรบป่าสงวนปี 2507นะคะมาตรา 14ที่ป่าไม้เนี่ยไปแจ้งสาวิตรีว่าผิดมาตรา 14 นี้นะคะที่ห้ามมิให้ยึดถือครอบครองที่ดินป่าสงวนราชที่เข้ายึดครองโดยไม่ได้สิทธิครอบครองคือญาติที่เข้าราษฎรที่เข้าไปยึดครองทำประโยชน์ทำกินนั้นไม่ได้สิทธิครอบครองไม่ได้สิทธิครอบครองโดยชอบที่กฎหมายและไม่อาจจะไป ถกเถียงกันกับรัฐที่เป็นเจ้าของที่ดินนั้นได้ คือพรบอันนี้เอามาเพื่อควบคุมถ้าราชจะมาฟ้องว่าเอ้ยฉันทำมา10 ปีแล้วฉันจะเอาอันนี้เป็นของฉัน มีพรบอันนี้คุ้มครองที่ดินของรัฐอยู่นะคะ <coughs> ทีนี้มันบอกว่า คือใช้เพื่อที่จะกำกับเอาไว้ไม่ให้ ราษฎรมาหือมาอือจะฮุบที่ดินรัฐที่รัฐอนุญาตให้เข้าไปทำนะคะ แต่ในระบบราษฎรด้วยกัน นะคะ ระหว่างรัฐกับราษฎรห้ามหือลือห้ามหือห้ามอะไรมีพรบป่าไม้มาตรา 14 นี้คุมอยู่อย่าเถียงกูนะกูเอาแส้ฟาดเลยนะมาตรา 14 กูฟาดเลยนะแต่ในระหว่างในระบบระดับราษฎรด้วยกันย่อมมีสิทธิ์ขายการครอบครอง และพืชผลที่อยู่ในที่ดินที่ครอบครองมีหน้าที่ส่งมอบครอบครองให้แก่กันได้ ราษฎรต่อราษฎรมีสิทธิ์ ที่จะขายการครอบครองอะไรได้ เพราะว่าประกาศของ ป่าไม้อันนั้นที่ห้ามไม่ให้ขายไม่ให้โอนเป็นแค่ประกาศป่าไม้ไม่ใช่กฎหมายตรงนี้จบเลยค่ะ ตรงนี้จบเลย <laughs> ก็ทีนี้ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณของท่านอัยการดิฉันไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนจะมาเถียงกันทำไมอย่างนู้นอย่างนี้นะคะดิฉันบอกเลยว่า อยากจะพูดอันเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเดี๋ยวพูดไปปุ๊บนะคะ อีหวีเป้าแตกก็จะออกมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้อุ้ยยายานมานั่นมานี่แล้วเอาไปพูดบิดเบือนดิฉันบอกว่าตอนนี้ขั้นตอนที่ดิฉันมองว่าที่อยู่ที่อัยการเนี่ยอยู่ในจุดที่อัยการมองว่าเขามีอำนาจฟ้องไหม เขามีอำนาจฟ้องไหมก็คือมันผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือมันผิดระเบียบป่าไม้ถ้ามันผิดระเบียบประกาศป่าไม้ตามที่ฎีกานี่บอกว่ามิใช่กฎหมายเนี่ย จะฟ้องได้ สิกลัวพ่อ <laughs> วีนี่ก็หาเรื่องให้เมียเนาะ
นั่นน่ะ
<laughs> อีนี่ก็หาเรื่องให้เมียเนาะเอามาทำไมวันนี้เขาเลิกพูดไปแล้วออดี้เดี๋ยววันนี้กูโดนด่าเรื่องออดี้อีก อีนี่ก็ปักงานเมียดีจริงๆ เดี๋ยวนี้ช่วยกันทำมาหากินหาคอนเทนต์ให้เมีย หัวเราะขำขำดิเวลาคนโดนด่ากูเนี่ยโดนด่า ไอ้นี่ก็กอไก่เป็นอัมพาตหมดฟังก็ไม่รู้เรื่องอ่านก็ไม่ออกอียันก็รับอยู่คนเดียวล้วน